โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผ่านไปแล้วนะครับ ประมาณอีกประมาณ 8 ชั่วโมงครับ ใช่ครับ ผมหลับอีกแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าอดหลับอดนอนมาจากไหนนะครับ ก็ดีแล้วนะครับ <laughs> นอนบ้าง แต่ว่าในช่วงนั้นนะครับ ผมก็ไม่ใช่คิดว่าจะอู้งานอย่างเดียวนะครับ ผมก็ปล่อยนะครับ เจ้าแมวมูลให้กับน้องรหัสสำรองเนี่ยเดี๋ยวเป็นอะไรมาเลย
What you say? That you only meant well.
เฮ้ยตื่นก่อนก็ประมาณนั้นนะครับ ประมาณ 8 ชั่วโมงก็ไม่ได้อู้งานนะครับ ก็รอทุกคนดูเมื่อกี้เห็นแวบๆยังอ่ะใช่ครับ <laughs> ยังเหลืออีกตั้ง 70 โอ้โห นี่ก็ผ่านมานานแล้วนะ ยังไม่หิวโซขนาดนั้นนะทุกคนตัวนี้หิวโซแล้วนะครับ ก็ถือว่าการตื่นครั้งนี้คือเป๊ะเลยนะ 8 ชั่วโมงนี่คือเป๊ะพอดี น้องหิวข้าวพอดีนะครับ ซึ่งใครที่ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมต้องรอให้น้องหิวข้าวเนี่ยคลิปก่อนได้เลยนะ ว่าทำไมนะครับ มีเหตุผลอยู่ มันจะมีบั๊กอันหนึ่งนะครับ ที่ต้องใช้เจ้า medium pet อันนี้นะครับ แล้วก็เจ้า small pet ด้วยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ของเล่นแมว <laughs> ถือว่าขี้โกงมากๆนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวใช้ให้ดูกันนะครับสำหรับใครที่แบบไม่ได้ดูคลิปก่อน ตกใจวันนึกว่าแมวตายเมื่อกี้ <laughs> นอนนอนนอนเฉยๆนะครับตัวนี้เหลือเท่าไหร่อ่ะ60วัด <laughs> เมื่อไหร่จะหมดเนี่ยโอเคเรียบร้อย ตอนนี้ก็ trade นะครับ เจ้าแมวเนี่ยเข้าตัวมาหมดแล้วนะอ่ะมาดูซิแต่ละตัวนะครับหิวข้าวเป็นไงบ้าง วางให้หมดนะครับ ทั้งหมด8ตัว 7 ตัวทั้งหมด 7 ตัวนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะใช้เจ้าตัวนี้ด้วย เจ้า frog นั่นเองนะครับ ตัวหนึ่งนี่ <laughs> frog ที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ประมาณ 15 วิทำงาน แต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้เก่งมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอนะครับ ต้องรอน้องแมวอยู่ดีเนี่ยต้องรอน้องแมวให้มานอนพร้อมกันอยู่ดีแป๊บนึงนะ เจ้าแมวเป็นไงบ้าง ตอนนี้เจ้าแมวก็อ่ะยังเหลืออีกนิดๆหน่อยๆนะครับ อีกนิดเดียว โอเค ทุกคนไป เดี๋ยวรอให้น้องหิวข้าวหมดก่อน เดี๋ยวค่อยป้อนเจ้าของเล่นหมาให้นะครับ โอเค ไป see you ครับ โอเค ตอนนี้นะครับ เรียบร้อย เจ้าแมวเนี่ยก็คือหิวข้าวหมดแล้วนะ เนี่ย <laughs> แต่ว่าครับทุกคน ผมเจอปัญหาแล้วครับ คืออย่างแรกเลยเนี่ย เรามีแมว golden ใช่ไหมแมว golden นอนก่อน <laughs> เนี่ย60 วิ ส่วนเจ้าแมวแบบอ่ะแมววินดี้แมวปกติเนี่ยก็คือโอ้โห67 วิอ่ะทุกคนมันห่างกัน 7 วิ แล้วก็แบบ <laughs> นอนยิ่งนอนยิ่งนานยิ่งเร็วเขาเรียกว่ายิ่งไม่เท่ากัน <laughs> นอกจากนั้นเนี่ยกบเนี่ยคือเป็นอะไรกับข้างบนไม่รู้นะ ไม่ให้เจ้าต้นนี้เลยอ่ะเนี่ยเจ้าโบนเนี่ยโบนปลาซ่อมเนี่ย เวลาเราย้ายไปใช่ไหมเจ้าแมวนอนตรงไหนเนี่ยอ่ะสมมติเจ้าแมวนอนตรงนี้เนี่ยเขาก็จะไม่ให้เจ้าโบนครับ ให้เจ้าแบบแครอทอะไรเงี้ย ผมถามจริงแครอทนี่มันเกี่ยวอะไรกัน แครอทมันเต็มแล้วเฮ้ยไม่เข้าใจ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวดูนะ เนี่ยเห็นไหมดอกทานตะวันเกี่ยวอะไรนี้ <laughs> เจ้าต้น Bone Blossom อยู่ใกล้ๆแท้ๆไม่เอาแต่ว่าไม่เป็นไรครับทุกคนผมคิดว่านะเดี๋ยวผมไปลาสำรองดีกว่าซึ่งลาสำรองของผมเนี่ยที่ผมไปหามาเนี่ยก็คือจะมีเจ้า Bone Blossom เนี่ยต้นเดียวเลยนะหมดปัญหา <laughs> หมดปัญหาของน้องกบปัญหาแรกจบแล้วปัญหาที่สองแมวเฮ้ย เนี่ยบางตัวก็เพิ่งนอนบางตัวก็ยังไม่นอนเลยเนี่ย golden เนี่ยเขาจะยังไม่นอนนะเห็นไหมนอนแค่3ตัว4ตัว แล้วอีก4 3 4ตัวตรงนี้เห็นไหมอีก3ตัวที่เป็น golden เนี่ยก็เรียบร้อยนะเดินเล่นเลย <laughs> เครียด <laughs> เครียดไม่เป็นไรผมมีวิธีแก้นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะป้อนอาหารนะครับตอนนี้ก็คือหิวแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะป้อนอาหารให้เฉพาะตัวที่แบบไม่ใช่ golden ละกันตัวที่เป็น golden เนี่ยจะไม่ป้อนอาหารละกันเพราะว่าการป้อนอาหารเนี่ยเขาจะทำให้เก่งขึ้นด้วย cooldown ก็จะเร็วขึ้นอ่ะเดี๋ยวลองป้อนอาหารแบบ medium ดูสิว่าสักชิ้นหนึ่งเนี่ย cooldown จะลงมาเทียบเท่ากับ golden หรือเปล่าเพราะว่า golden เนี่ย cooldown อยู่ที่60วิตัวที่2ก็60วินะประมาณนี้คือถ้าสมมุติไม่ไหวอีกเนี่ยเดี๋ยวให้ medium เสร็จใช่ไหมให้ small ไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพี่ช่วยนอนพร้อมกันได้ไหม <laughs> ขอร้องละเจ้าตัวนี้เป็น shiny อ่ะให้ shiny ไปก่อน shiny ตัวนี้ให้แล้วอีกตัวตัวนี้หรือเปล่าเนี่ยโอเคเรียบร้อยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวดูนะก็คือให้เจ้าพวกนี้เห็นไหมมีกล้ามหมดเลยนะเวลาก็ไม่ลดด้วยนะครับดูซิว่าเท่า golden หรือยัง golden 60นะครับอ่ะมาดู shiny ตัวแรก <laughs> ยิ่งอยู่ยิ่งเครียดเหลือ50วิโอ้ เฮ้ยโอ้ยปวดสมอง <laughs> เมื่อไหร่พี่จะนอนพร้อมกันนี่คือถ้านอนไม่พร้อมกันเนี่ยไม่ได้นะทุกคนมันนอนไม่พร้อมกันแล้วแบบโอ้ยมันจะโตกี่โมงแหละอันนี้คือ small นะผมจะให้ small ให้กับ golden อันนี้ golden ใช่ไหมลองดูลองปรับ <laughs> สมดุลกันปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บดูอ่ะ โอเค small โอ้ <laughs> ทุกคน golden เหลือ53วิแล้วเย้ โอเคงั้น golden นะครับกิน small ไปแล้วกัน <laughs> ส่วนเจ้าตัวที่แบบไม่ใช่ golden ก็กินแบบ medium ไปเลยอยากจะสอง buff รวดนะแต่ว่าเดี๋ยวเวลาไม่เท่ากันไอ้นี้วินดี้เนี่ยเท่ากันเป๊ะเลยเนี่ย <laughs> เท่า golden เลยนะครับอยากจะให้กิน2 buff นะแต่ว่า มันจะเหลื่อมล้ำกันอะเดี๋ยวผมทำงี้นี่แหละดีแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปมอบนะครับเจ้า golden ให้หมดเลยอันนี้ล่ะอันนี้กินยัง อันนี้ก็ยังไม่กินครับ golden เรียบร้อยครับนี่ <laughs> ตอนนี้ในที่สุดอ๋อ โอเคครบสักทีอันนี้คือต้องออกเกมเข้าใหม่ใช่ไหมเนี่ยถึงจะได้แบบว่านอนเท่ากันตอนนี้คือยังมัวตัวอยู่เลยนะ <laughs> ด้านซ้ายก็นอนด้านตัวนี้ตัวนี้ก็ยังไม่หลับเลยดิอะไรเนี่ยแล้วทำไมตัวนี้เหลือ51วิดิโอ้ เครียดแต่ละอันมันควรจะ53วิสี่ตัวนี้ตัวใหญ่แน่นอนเลยเลเวลเยอะนะครับโอเคโอเค โอเคโอเคแบบนี้แหละนะครับได้ละเดี๋ยวออกเกมเข้าใหม่แต่ว่าไม่ต้องออกเกมเข้าใหม่นะครับเดี๋ยวไปรหัสสำรองที่มีเจ้าต้นBone Blossom เนี่ยอันเดียวเลยแต่ว่าปัญหาที่3ครับ มันไม่หมดนะปัญหาเนี่ยเจ้ารหัสสำรองที่ผมมี Bone Blossom เนี่ยใส่สัตว์ได้แค่3ตัวครับลูกพี่แต่ไม่เป็นไรนะครับผมใช้เจ้าตัวนี้เมื่อกี้นอกรอบไปนะครับนี่ในการ เปิดนะครับเปิดไข่นั่นเองซึ่งผมเปิดไข่เนี่ยก็ได้เรียบร้อยนี่เลยบันนี่เลเวล76เลยนะ <laughs> เปิดปุ๊บ ใส่สัตว์เวลตันได้ปั๊บ <laughs> ขี้โกงมากโอเคปัญหาเคลียร์แล้วตอนนี้ <laughs> โอเคเจอกันอีกทีนึงนะครับรหัสสำรองโอเคเรียบร้อยนี่ครับนี่คือรหัสสำรองผมเองเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าอย่าใส่ผิดก็พอโอเคใส่เจ้า Golden Lab นะครับจะได้ใส่ได้8ตัวนะครับอย่าใส่แมวนะใส่ crab เข้าไปใส่ปูแล้วก็ใส่เจ้าตัวนี้โอ้โหกบ <laughs> กดผิดทีร้องไห้เลยนะโอเคไม่มีกบแล้วไปเรียบร้อยตอนนี้ก็ใส่สัตว์ได้ทั้งหมดนะครับ8ตัวเรียบร้อยโอเคในสุด <laughs> ในสุดก็มีอะไรไม่หงุดหงิดใจแล้วลองดูอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้าสมมุติเทรดสัตว์ให้แบบนี้เนี่ยความสามารถเดิมจะยังอยู่ไหมสำหรับเจ้าพวก medium แล้วก็เจ้า small นะครับชึบ <gasps> อ๋อ <laughs> ยังตามมานะรูปกล้ามโอเค เรียบร้อย <laughs> แล้วก็เมื่อกี้ใส่ไม่เท่ากันเดี๋ยวไปเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวก็ได้นะครับเพราะว่าต้องออกเกมเข้าใหม่นะครับไม่งั้นแมวนอนไม่พร้อมกันอีกโอเคเรียบร้อยดูซิอันนี้คือเข้าเกมนะครับออกเกมเข้าใหม่ เห็นไหมทุกคน22วิหมดแล้ว <laughs> แมวออกพร้อมกันแล้วเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดบัญชีนี้มีสปริงเกอร์โอ้ไม่เยอะไม่เยอะเอ๊ะ รหัสนี้ไม่มีที่ย้ายโอ้ย <laughs> โอ้ยถามจริงโอเคครับ ผมขอเวลาอีกสักชั่วโมงหนึ่งนะครับทุกคน <laughs> ไม่ได้ฟาร์มที่ย้ายจริงๆอ่ะเนี่ยโอ้เครียดโอเคผมกลับมาแล้วครับ <laughs> 2 ชั่วโมงนะครับ160พออยู่แล้วนะครับโอเคโอเคถึงเวลาแล้วนะครับโอเคมาเรามาเริ่มกันเลยโอเคเห็นไหมโอ้รหัสสำรองนี่แบบ พื้นที่แบบโล่งเตียนมากรอบแรกยังได้2ตัวตรงนี้ยังไม่พอใจ <gasps> อ้าวแล้วติดอันใหญ่ <laughs> โอ้โหโอ้แต่ไม่ได้ปักสปริงเกอร์เอาอีกแล้วโอ้โหดวงจะดีก็ดีผิดจังหวะโอ้ยเครียด <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับทุกคนเมื่อกี้แค่2ตัวเองเอาสัก3ตัวกำลังดีนะครับเรามาปักสปริงเกอร์กันนะครับเดี๋ยว โอเค รอบแรกก็ติดเลยนะอันใหญ่อันนี้กี่กิโลไม่รู้ครับ33ล้านยังนะยังอันใหญ่น่าจะมานะครับทุกคนไม่ยากไม่ยากนะครับแล้วก็เจ้าแมวเนี่ยก็คือ50วินอนนะเร็วกว่าเดิมแน่นอนนะครับเจ้ากบก็ตุ้มตุ้มรัวๆนี่ <laughs> คอมโบนรกแตกมาแล้วครับ แล้วมันเล็กนั่นอะไรนะเฮ้ยเก็บมันเล็กเก็บไม่ได้ก็ขุดอย่าขุดต้นไม้ทิ้งก็พอเอาละเราจะเริ่มปัก master ตรงกลางเลยแล้วกันนะครับทุกคน โอเคแมวชอบแมวนอนข้างบน เราให้แมวนอนข้างบนเก็บ ตรงไหนมากสุดอะตรงนี้มากกว่าสิใช่ไหม อือฮึ godly ไป โอเคตุ้มตุ้มตุ้มเลยไม่ต้องห่วงนะเจ้ากบเนี่ยตุ้มทันแน่นอนนะครับเห็นไหม อ๋อ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับจบแล้วโอเค ไปนอนกัน เฮ้ยเดี๋ยวสองรอบรวดเดี๋ยว <laughs> คือ ร้อยล้านครับร้อยล้านแบบไม่ติดอะไรเลย100 ล้านแป๊บ แผ่นติดแป๊บ <laughs> มาร์กเลย <laughs> เอาอีกเฮ้ยคลิปนี้มันจะจบง่ายเกินไปเฮ้ยทุกคนกูสาผ่านปัญหามาด้วยกันนะครับ ไม่รู้กี่ยาวกี่นาทีเราเล่น30 วิจบแบบนี้ไม่ได้ <laughs> เฮ้ยอันใหญ่ติดง่ายเกินเฮ้ยวันนี้ เฮ้ยโอ้โหมาแล้วครับทีเดียวรู้เรื่องเลยโอเคแมวนอนรอบนี้เป็นไงบ้าง ซ้ำซ้อนกัน2ตัวสัก3ตัวไม่ได้หรอ ไม่มี3ตัวแล้วทำไมแมวเริ่มนอนไม่พร้อมกันแล้ว3ตัวตรงนี้ครับ โอเค โอเค ทันไหมกบไม่ทันด้วยเหรอ กบทัน2ตัวครับโอ้โห <laughs> อันนี้คือไม่ติดอันยักษ์นะ จริงๆ2ตัวก็โอเคนะทุกคนแมวเริ่มนอนไม่พร้อมกันแล้วนะทุกคนโอเคทุกคนนอนไม่พร้อมกันแล้วต้องออกเกมนะครับได้อีกสักรอบหนึ่งตรงนี้ตุ้ม โอเคก็ไม่ได้แย่นะครับโอเค โอ้อันนี้คือ4ตัวเลยนะ <laughs> นะครับแต่ถ้าติดอันยักษ์นี่โอ้โหน่าจะดูเดือดอยู่นะอันนี้เล็กนะเนี่ยโอ้ยเกือบสู้อันยักษ์อันเก่าได้เลยระหว่างทางนี้ก็ผมก็เจอสูตรใหม่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเอาไว้บอกรายละเอียดคลิปหน้านะครับ ทันไหมเมื่อกี้ปล่อยช้าไป ทันนะครับก็เจอสูตรใหม่เรียบร้อยที่ดีกว่าเดิมด้วยนะครับไม่ทันแมวตัวหนึ่งตื่นก่อน โอ้2ตัวเลยแต่ก็ทันก็ไม่ได้อันใหญ่อยู่ดี นะครับผมก็เจอสูตรใหม่ที่ดีกว่าเดิมแล้วด้วยแล้วก็ผมสามารถใส่2 buff ได้แล้วนะแต่ว่าตอนนี้คือยังไม่ได้ใส่2 buff นะครับ ผมคิดออกเมื่อกี้เลย <laughs> ขออนุญาตแบบต้องทำสักคืนนึงเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกกันนะครับว่าทำยังไงผมคิดว่านะน่าจะใหญ่กว่าเดิมใหญ่กว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสักประมาณโอ้โหอีกเท่านึงเลยง่ายๆนะครับเก็บกบมาก่อนเทคนิคนะครับเทคนิค ผมเจอระหว่างเล่นนะครับ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาบอกนะครับว่าทำไงนะครับให้ใส่2 buff ได้โดยที่ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้คือมันมีปัญหาเรื่องการเหลื่อมล้ำเวลาใช่ไหม ลองไปลองมาก็เจอสูตรใหม่อีกแล้วเดี๋ยวตอนเช้านะครับเดี๋ยวทำให้ดู โอ้เดี๋ยวนะ โอ้ <laughs> โอเค อาจจะยังไม่ติดยักษ์ครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้คือยักษ์แน่นอนนะ ติดยักษ์แล้ว100 ล้านนะครับทุกคนก็100 ล้านเนี่ยน้ำหนักโอ้โหน้อยมากนะ แต่ว่าคือเขาอัปเดตมาใหม่นะครับ เจ้าตัว Bone Blossom เนี่ย น้ำหนักถึงจะน้อยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับก็คือแพงมากๆนะครับโอเค วันนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ100 ล้านบาทนะครับ ไม่ติดอะไรนะครับ อันนี้โอเค อย่างที่บอกว่าผมเจอสูตรใหม่นะครับ เดี๋ยวขอลองสักคืนหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ ลงคลิปไปดูกันงั้นคลิปนี้ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวหาอันใหญ่กว่านี้ครับ <laughs> อันนี้ไม่พอนะ โอเค see you ครับ